จะไปหาโสมที่ไหนกระชายบ้านเรานี่แหละค่ะ ดีที่สุดปลูกก็ง่ายแค่เอาหัวฝังลงไปก็ได้กินแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาขุดกระชายหนึ่งกำมือนะคะ เมนูวันนี้กระชายน้ำผึ้งมะนาวนำกระชายไปแช่น้ำล้างให้สะอาด ล้างเกลืออีกรอบนะคะ ใช้กระชายแค่นี้นะคะ เพราะจะทำดื่มแค่แก้วเดียว ใครจะทำเยอะก็ได้นะ แช่ตู้เย็นได้หลายวัน ใช้น้ำหนึ่งแก้วเสร็จแล้วก็ปั่นเลย ประโยชน์ของกระชายช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองส่วนกลางได้ดีมาก ช่วยในเรื่องของความดันบำรุงร่างกายและประโยชน์อีกอื่นอีกมากมาย อยากจะบอกว่าน้ำกระชายขับของเสียดีมากเพราะเมื่อเช้านี้ฉี่ประมาณ ห้าหก รอบแล้วค่ะ นี่ค่ะน้ำกระชายปั่นเสร็จแล้วเราก็จะเติมมะนาวสองลูกนะคะ ความเปรี้ยวเอาที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำผึ้งลงไปหนึ่งช้อนชาหรือใครต้องการมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำผึ้งของจักรพรรดินะ ราคาถูกมาก แปดสิบห้า บาทขวดเบ้อเร่อเริ่ม
ประโยชน์ของน้ำผึ้งช่วยดูแลผิวพรรณได้ด้วยนะคะ และก็ช่วยลดอาการท้องผูก ดื่มแล้วนอนหลับสบาย
ลดกรดในกระเพาะอาหาร ส่วนมะนาวก็รู้ๆกันวิตามินซีสูงมาก ผสมทุกอย่างรวมกันตัดเกลือนิดหน่อย คนให้ทุกอย่างเข้ากันแค่นี้ก็ได้เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพง่ายๆ ประหยัดงบด้วยนะคะ สูตรนี้บางคนเอากระชายไปต้มก่อนนะคะ แล้วก็ช้อนฟองออกเพื่อจะได้ไม่ขม แต่เราชอบกินกระชายสด และเราก็ไม่ซีเรียสเรื่องความขมค่ะ อร่อยดี อย่าลืมนะคะเพื่อนๆราชาโสมกับกระชายบ้านเรานั่นเองไม่แพ้ชาติใดในโลก